โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันครับกับ SD Gundam World Hero ครับ โดยในวันนี้ครับ เราจะมาดูกันกับหนึ่งในตัวละครที่ไม่สิใช้คำว่าตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับอาเธอร์ กันดั้ม มาร์คทรีเนี่ยครับผม ราชาแห่งคาเมลอตแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องมากด้วยเช่นกันนะครับผม ซึ่งอาเธอร์ กันดั้มมาร์คทรีคนนี้จะเป็นกันบ้างนั้น เรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่า โอเค เพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับผมอ่านี่เลยครับอาเธอร์ กันดั้ม มาร์คทรีนั่นเองนะครับผม คิงอาเธอร์ที่เป็น base มารวมกับ gundam มาร์คทรีออกมาเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมจะเลยครับว่าเป็นการดีไซน์ที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยครับ เป็นรูปแบบของเกราะอัศวินที่ดูภายนอกเนี่ยก็มันเหมือนกับการคิด ก็สามารถคิดได้ว่าน่าจะเป็นคิงอาเธอร์นะครับ พร้อมกับดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ซึ่งถือว่าสวยงามแล้วก็เท่มากด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนของข้างๆกล่องนะครับผมขอเลื่อนแป๊บนึงดาบใหญ่นะครับผม ก็จะบอกในเรื่องของว่าในตัวนี้นะครับมีลูกเล่นอะไรในเรื่องเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมโดยเรื่องหลักเลยมีทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือคือใช้คำนี้ดีกว่าลูกเล่นหลักมาอยู่ที่ตัวดาบ Excalibur นะครับคือดาบเนี่ยเปลี่ยนได้สองโหมดโหมดแรกคือโหมดที่นำเกราะในตัวครับมาติดเป็นใช้ตอนท่าไม้ตายเด้อโหมดที่สองคือนำเกราะนำดาบไอ้เจ้าอะไรนำเกราะที่ติดกับดาบเนี่ยไปติดตามตัวเป็นชุดเกราะในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าแล้วก็เป็นกล่องที่ค่อนข้างใหญ่ให้ของมาค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับกับกล่องของ Arthur Gundam Mark ทรี นะครับโอเคพอเดี๋ยวมาดูของข้างในกันต่อดีกว่านะของข้างในให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับมีสองตัว King Arthur นะครับมีดาบ Excalibur มาให้นะครับแล้วก็ part ชุดเกราะที่สามารถติดเข้าที่เกราะแล้วก็ดาบได้ด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะโอเคเพราะเดี๋ยวมาดูตัว King Arthur กันแบบใกล้ๆกันก่อนดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าแหมสวยงามแล้วก็ต้องใช้คำว่าดีครับหล่อเท่มากๆเลยครับกับ King Arthur ในเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งคือว่าเป็นตัวที่ดีไซน์สวยไม่พอนะครับการแยกสีเนี่ยก็ไม่เลวเลยครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมรวมถึงดีไซน์ก็แน่นอนครับว่าเท่มากด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับกับ Arthur Gundam Mark ทรี นะครับซึ่งแหมหล่อเท่มากๆเลยเช่นกันนะครับโอเคทีนี้ ถัดไปเรามาดูเรื่องของจุดขยับดีกว่านะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าจุดขยับของ Arthur Gundam Mark ทรี ครับสำหรับผมเลยถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ค่อนข้างน่าเจ็บปวดและก็น่าเจ็บใจมากครับนั่นก็คือ Arthur Gundam Mark ทรี ครับจุดขยับแทบจะไม่มีเลยนะครับผมเนื่องจากว่าเห็นว่า part ตามตัวนะครับเป็น part ที่ค่อนข้างชนกันอย่างมหาศาลใช่ไหมไหล่ก็ใหญ่เอวก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่แล้วก็ตรงนี้มีหูด้วยทำให้ part ต่างๆครับเวลาขยับเนี่ยมันค่อนข้างชนกันพอสมควรเลยนั่นเองนะผมและเป็นจุดขยับถือว่าค่อนข้างน้อยระดับหนึ่งเลยนะครับรวมถึงอันนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับปัญหาที่สองคือสติกเกอร์ของ King Arthur นะครับก็คือจะเห็นว่าสติกเกอร์เนี่ยครับมันค่อนข้างยาวมากๆติดยาวมากๆนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราจะขยับแม้แต่ขยับดาบตรงนี้ครับมันก็มีโอกาสที่ดาบเนี่ยครับจะไปกระแทกโดนสติกเกอร์ได้เช่นกันนะครับเพราะผมต้องบอกกันว่าจุดขยับ King Arthur กับ Gundam Mark ทรี เนี่ยขยับค่อนข้างยากแล้วก็ขยับต้องค่อยๆระวังมากด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นแบบนี้เนอะโอเคที่นี่เรื่องของจุดขยับเลยละกันอย่างแรกส่วนหัวนะครับผม ระวังอย่าจับตรงนี้ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับให้จับข้างหน้าตรงนี้แทนแล้วก็ข้างหลังเวลาหมุนนะจะเห็นว่าบิดได้นะครับผมแต่ว่าบิดได้ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะเห็นว่าหูครับมันจะไปชนกับตัวเกาะไหล่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมว่าถือว่าส่วนหัวขยับได้นิดเดียวแทบจะขยับไม่ได้เลยนะครับส่วนแขนนะครับผมส่วนแขนระวังอย่าจับตรงนี้และอย่าจับตรงนี้นะครับให้จับปลายตรงนี้และขยับขึ้นลงแทนซึ่งแน่นอนครับว่าก็ขยับได้แค่ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับผมทำให้จุด action ขยับดาบเนี่ยครับ ค่อนต้องบอกว่าไม่ค่อยมีเลยนะครับผมอาจจะต้องเป็นการดึงดาบออกก่อนขยับมือแล้วค่อยเสียบดาบเข้าไปเป็นท่าฟันดาบนั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้เนอะถัดไปส่วนข้างหลังนะครับ ข้างหลังมีผ้าคลุมซึ่งสามารถดันขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าผมบอกก่อนอย่างนึงว่า King Arthur เนี่ยครับไม่สามารถรับน้ำหนักผ้าคลุมได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตั้งไปแบบนี้ จะเห็นว่าหุ่นล้มมาข้างหลังนะครับเพราะงั้นตรงนี้บอกว่าผ้าคลุมถ้าเกิดจะยกผ้าคลุมขึ้นอาจจะต้องมีการเสียบเป็นฐาน display ตั้งไว้ข้างล่างในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมที่ถัดไปส่วนขานะครับส่วนขาเป็นส่วนที่ผมต้องบอกว่าเป็นส่วนที่สติกเกอร์น้อยและผมชอบมากเพราะจะเห็นนะครับว่าเป็นสีทองสีน้ำเงินเนอะซึ่งตรงนี้ไม่ใช่สติกเกอร์แต่อย่างใดนะครับผมแต่ปัญหาคือส่วนเท้าคิงอาเธอร์ครับส่วนเท้าคิงอาเธอร์เป็นส่วนเท้าที่หมุนไม่ได้นะครับผมไม่เหมือนตัวอื่นแถมบิดไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเท้าคิงอาเธอร์ครับจะต้องอยู่กับที่ยกเว้นเราจะมีการเสียบฐาน display เพิ่มไม่งั้นนะครับถ้าเกิดเราสมมติขยับไปนิดนึงเนี่ยคิงอาเธอร์อาจจะไม่สามารถยืนได้เลยเช่นกันนะครับผมจะเป็นแบบนี้เพราะงั้นต้องถือว่าคิงอาเธอร์ครับเป็นตัวที่ ภายนอกอย่างที่บอกไปนะครับย้ำครั้งที่สามหล่อเท่มากๆนะครับแต่ว่าเรื่องของจุดขยับแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยจุดขยับอย่างแรกเลยคือน้อยมากๆสติกเกอร์อย่างที่สองครับคือมันอาจจะดูน้อยก็จริงนะครับแต่อย่างแรกเลยเห็นว่าตรงนี้มันพาดจากตรงนี้ไปตรงนี้เลยนะครับเพราะงั้นเบี้ยวนิดนึงคือสติกเกอร์ขาดนะครับเพราะว่าสติกเกอร์ค่อนข้างบางด้วยหรืออาจจะเป็น part ไหล่ตรงนี้ครับซึ่งสติกเกอร์เนี่ยมันคือหนึ่งจุดสองจุดแล้วก็สามจุดตรงกลางปิดซึ่งติดค่อนข้างยากมากเพราะจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์โค้งใช่ไหมครับไม่พอตรงนี้เป็นสติกเกอร์ที่ต้องประกบลงมาด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับว่าหรือว่าคิงอาเธอร์ครับหล่อเท่ขนาดไหนครับแต่จุดขยับไม่โอเคแล้วก็สติกเกอร์ไม่โอเคนะครับเหมาะกับการตั้งโชว์แต่ไม่เหมาะกับการหยิบมาเล่นนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคทีนี้เรื่องของจุดขยับของแล้วก็เรื่องของสติกเกอร์คิงอาเธอร์นะครับผมทีนี้ ถัดไปเรามาเล่าในเรื่องของความสามารถแล้วก็ detail คร่าวของ King Arthur กันดีกว่านะครับผมมาเริ่มจากในเวอร์ชั่นที่อยู่ในใช้คำว่าประวัติศาสตร์ก็ไม่ถูกต้องเนอะใช้คำว่าเป็นเวอร์ชันที่อยู่ในนิยายแล้วก็นิทานกันดีกว่านะครับกับ King Arthur นะครับซึ่งผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกัน King Arthur นะครับประวัติเริ่มต้นในเวอร์ชันนิยายแล้วก็ในเวอร์ชัน gundam ค่อนข้างเหมือนกันเป๊ะเลยนั่นก็คือเป็นบุรุษที่ได้ถูกรับเลือกครับคือดาบ Excalibur เนี่ยครับดึงออกแป๊บหนึ่งเนอะมันปักอยู่ในหินใช่ไหมครับและอาเธอร์ของเราก็ไปดึงออกมาได้นะครับผมทำให้ได้รับเลือกให้เป็นราชาของคาเมลอตนั่นเองนะครับผมแล้วก็ขึ้นปกครองในครับไม่ใช่ไม่ใช่คาเมลอตขึ้นปกครองในเกาะบริเตนนะครับผมภายใต้ป้อมปราการคาเมลอตแล้วคอยต่อสู้กับคนที่บุกเข้ามานะครับผมแล้วก็คอยปกป้องประเทศมาเรื่อยๆนั่นเองครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้เนะโดยถ้าเกิดเป็นในเวอร์ชันปกตินะครับคิงอาเธอร์เนี่ยจะปกป้องประเทศพร้อมกับเหล่าอัศวินโต๊ะกลมซึ่งมีค่อนข้างหลายคนผมจำตัวเลขชัดเจนไม่ได้สิบหกหรือสิบสองคนนี่แหละนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สู้ไปเรื่อยๆสู้ปกป้องไปเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับก็คือลูกชายของคิงอาเธอร์ชื่อมอร์เดตนะครับหักหลังแล้วก็มาสู้คิงอาเธอร์เป็นการจบชีวิตคิงอาเธอร์ในสนามรบนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะซึ่ง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือ King Arthur เนี่ยครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีประวัติศาสตร์หลายเวอร์ชั่นมากๆนะครับ ที่ผมเล่าไปคือประวัติศาสตร์ที่บอกว่าตอนเริ่มต้นนะครับดึงดาบจากหินใช่ไหมจริงๆมันมีเวอร์ชันหนึ่งครับคือเวอร์ชันที่อัศวินโต๊ะกลมคนอื่นเป็นพระเอกเช่นกาเวนแลนสล็อตหรือเบนดีเวียใช่ไหมครับบางที่ Excalibur ครับไม่ได้ปักอยู่ในหินมาจากแม่น้ำครับก็คือเหมือนกับกำลังล่องเรือไปอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเป็นแบบเจ้าหญิงทะเลสาบเนี่ยครับลอยขึ้นมาหยิบดาบมาให้และอาเธอร์ก็รับดาบมาได้รับเลือกเป็นราชาอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมจะเป็นรูปแบบนี้ครับกับ King Arthur ในเวอร์ชันนิยายหรือเวอร์ชัน นิทานนั่นเองนะครับจะเป็นประมาณนี้เนอะส่วน King Arthur ในเวอร์ชัน gundam นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ character เท่มากๆนะครับผมอย่างแรกเลยบอกสาเหตุกันว่าทำไมถึงเป็น King Arthur และเป็น Gundam Mark ทรีนะครับเนื่องจากว่านี้เนี่ยมันเป็นการ reference back ไปถึงในตัวที่เป็น Knight Gundam ตัวแรกสุดนะครับ Knight Gundam เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครเริ่มต้นของจักรวาล SD Gundam ใช่ไหมครับแล้วก็มีการโผล่เป็น cameo สั้นๆตอนที่ Arthur ใช้ท่าไม้ตายในอนิเมะด้วยนะครับเพราะงั้นนี่ก็เลยเป็นการบอกครับว่าที่มาเป็น Gundam Mark ทรีเนื่องจากว่า Knight Gundam เนี่ยครับ base มาจาก Gundam Mark ทรีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเจ้าตัวเองในตอนนู้นเนี่ยก็มี reference ที่ base ถึง King Arthur ด้วยเช่นกันนะครับผมก็เลยกลายเป็น Arthur Gundam Mark ทรีในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะส่วนเรื่องของบทบาทและความสามารถในเรื่องนะครับ เรื่องบทบาทเริ่มต้นอันนี้บอกก็อย่างที่บอกเหมือนกันคือดึงดาบเสร็จปุ๊บได้ขึ้นเป็นราชาใช่ไหมครับซึ่งอาเธอร์ในเวอร์ชัน SD Gundam เนี่ยครับก็อยู่ในป้อมปราการคาเมลอตเหมือนกันคอยสู้ปกป้องเมืองเหมือนกันนั่นเองครับผมแต่ว่าจะไม่มีอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยจะมีแค่เมอร์ลินแล้วก็โรบินฮูดสองคนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทีนี้ครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกเลยก็คืออาเธอร์ในเวอร์ชันเนี่ยครับเป็นในเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องมากเลยคือ เป็นคนที่ทำให้เล่าปี่นะครับสามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาได้ แล้วก็ทำให้โกคูนะครับเรียนรู้ถึงความถูกต้องนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายที่เจ้าตัวเนี่ยมีบทบาทในการสู้น้อยไปหน่อยนะเพราะว่าตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับมีการบอกไว้เยอะมากว่าคิงอาเธอร์เนี่ยแข็งแกร่งสุดๆเก่งมากๆแต่ว่าพอสู้จริงก็คือมีฉากสู้ประมาณสามนาทีเท่านั้นเองนะครับผมทั้งเรื่องเนอะประมาณนี้นั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็ทีนี้ครับแน่นอน อาเธอร์ของเราครับจะพร้อมกับสุดยอดอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือดาบเล่มนี้ครับที่มีชื่อดาบว่า Excalibur นั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าความสามารถของมันเนี้ยก็คือสุดยอดดาบศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถตัดผ่าอะไรก็ได้ยิงลำแสงได้นะครับคนเล่นเกมน่าจะเคยเจอกันมาบ้างนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้ถัดไปไปพูดถึงเรื่องของความสามารถกันดีกว่านะครับแน่นอนความสามารถหลักจาก King Arthur เลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายคนจะบอกว่า King Arthur ความสามารถหลักมาจากดาบนะครับผมแต่ไม่ใช่ครับเนื่องจากว่าในเนื้อเรื่องนะครับอาเธอร์เป็นตัวละครที่พึ่งความสามารถของตัวเองเป็นหลักในการต่อสู้นะครับผมดาบกับฮาโลเนี่ยเป็นเพียงแค่เหมือนกับ factor ที่ทำให้ตัวเนี้ครับมีพลังสูงขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมถือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแข็งแกร่งตัวเองอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมโดยดาบ Excalibur เล่มนี้นะครับถ้าเกิดเอาตามในเรื่อง SD Gundam World Hero เลยเนอะเป็นดาบที่สามารถจู่โจมอย่างรุนแรงมากๆสามารถยิงลำแสงได้เหมือนกับในตำนานเป๊ะๆเลยนะครับผมแล้วก็มีความสามารถเพิ่มขึ้น สอง อย่าง อย่างแรกสุดครับคือสามารถเสกชุดเกราะให้ King Arthur ได้ครับและที่สองคือสามารถปล่อยท่าไม้ตายได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง เราจะมาดูโหมดปลดปล่อยท่าไม้ตายกันก่อนนะครับ ซึ่งโหมดปล่อยท่าไม้ตายนะครับ อ่าต้องทำแบบนี้อย่างแรกเลย ดาบ Excalibur นะครับเห็นว่าตามดาบเนี่ยจะมีรูอยู่นะครับผม เรานำผ้าชุดเกราะของ King Arthur มาใส่นะครับ ซึ่งถามว่าใส่ยากไหมใส่ยากนิดหนึ่งนะครับผม อย่างไอ้ตรงเนี้ยผมใส่กี่ทีมันก็ใส่ไม่เข้านะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือมันเป็นจุดที่ใส่ยากใช้คำนี้แล้วกันเนอะเอ่อ ใส่ฝั่ง อ๋อ ผมใส่ผิดฝั่ง มันต้องใส่ฝั่งนี้ ไม่เข้าเหมือนกัน part อื่นก่อนแล้วกันนะครับ ก็ part นี้นะครับผมใส่ตรงนี้ กดเข้าไปชึบ part นี้ใส่ตรงนี้นะครับผม แบบนี้แล้วก็ part ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใส่เข้าไปในรูตรงนี้ซึ่งมันไม่เข้า เดี๋ยวผมขอลองข้างนี้ดูหน่อยแล้วกัน มันอาจจะเข้าก็ได้ เอคือปัญหามันคือมันใส่ยากมากๆครับไออ๋อเข้าแล้วโอเคอ๋อผมใส่ผิดฝั่งนี่เองงั้นโอเคเรียบร้อยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับกับ King ดาบ Excalibur โหมดตอนใช้ท่าไม้ตายนะครับผมแล้วก็ตัว King Arthur ครับทำการถอดหัวออกมานะครับแนะนำให้ถอดหัวนะครับอ่ะแล้วก็จะนำ part นี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ part นี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมตรงหูจะมีร่องอยู่ให้ใส่ดาบนะครับผมค่อยๆใส่เข้าไปได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับโอเคเข้าแล้วแล้วก็ part นี้ที่หัวนะครับมันจะมีรูอยู่ก็เล็งให้เล็งให้ชัดๆแล้วก็ประกบเข้าไปแบบนี้ครับจะเห็นว่าเป็นเหมือนกับมงกุฎที่หัวเนอะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้โอเคจากนั้นก็ทำการติดดาบให้กับ King Arthur นะครับเท่านี้การใช้สุดยอดท่าไม้ตาย Excalibur ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โดยท่าไม้ตายที่เรื่องครับคือท่าที่อาเธอร์ครับทำการชาร์จพลังเข้าที่ดาบนะครับ แล้วก็ฟันเป็นลำแสงขนาดใหญ่พุ่งออกไปนั่นเองนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะซึ่งในเรื่องเนี่ยเป็นท่าที่เท่มากนะครับ แต่ปัญหาคือเนื่องจาก King Arthur ในเวอร์ชันนี้ครับแทบจะไม่มีจุดขยับเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยไม่สามารถขยับท่าไม้ตายแบบนั้นนั่นเองนะครับผม จะเป็นแบบนี้เนอะทีนี้โหมดที่สองนะครับ โหมดที่สองคือการเอาอาวุธไอเอาชุดเกราะในดาบนะครับมาติดที่ตัว King Arthur นะครับซึ่งก็ต้องถอดออกก่อนนะครับโดยต้องบอกว่าถอดยากไหมถอดไม่ยากแต่ต้องระวังเนื่องจากว่าเป็น clear part ทั้งหมดนะครับอาจจะสามารถหักระหว่างการถอดได้เพราะงั้นระวังด้วยนะครับผมโอเคที่นี้ part ที่เราจะใส่นะครับค่อยๆดึงออกมากันอืมโอเคแล้วก็ part ตรงนี้นะครับโอเคเริ่มจากตรงนี้แล้วกันตรงนี้คือ part body นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยอันนี้ไม่ต้องกลัวชนสติกเกอร์นะครับเพราะว่าตรงตัวไม่มีเนอะแล้วก็ part ที่สองนะครับ part เกาะตรงเป้าซึ่งไม่มีสติกเกอร์เหมือนกันเพราะงั้นใส่เข้าไปได้นะครับผมแต่น่าจะเห็นนะครับว่าใส่ part นี้ปุ๊บแทบจะไม่มีจุดขยับเหลือแล้วนะครับแล้วก็ part นี้นะครับผม part ไหล่นะครับผมแนะนำว่าเราใส่ที่ไหล่ตรงนี้ก่อนส่วนตรงนี้อย่าไปใส่เพราะว่ามันจะมีสติกเกอร์เว้าเข้าไปนิดนึงอาจจะทำให้สติกเกอร์ขาดได้นะครับผมใส่เข้าไปแบบนี้นะครับชึบ อ่ะแล้วก็ ใส่ดาบให้กับ King Arthur นะครับ แบบนี้เท่านี้ครับโหมดติดชุดเกราะของ King Arthur ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมก็จะเห็นครับว่าเป็นโหมดที่เหมือนกับเป็นการใส่เกราะพร้อมรบทั้งตัวนั่นเองครับผมมีเกราะที่ไหล่มีเกราะที่ body เพิ่มมานั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เนอะซึ่งพอเป็นโหมดนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นชัดเจนเลยคือ จุดขยับทั้งหมดของ King Arthur ครับจะทำการหายไปโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าชุดเกราะต่างๆที่มันเสริมเข้ามาครับมันก็จะชนกันหมดเรียบร้อยเพราะแต่ว่าเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยครับ ถึงแม้ว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนถึงว่าเนื้อเรื่องจะเท่ขนาดไหนครับแต่ปัญหาหลักที่ติดตัดไม่ขาดเลยคือเรื่องของจุดขยับนะครับพอจุดขยับมันไม่สามารถขยับได้แล้วนะครับกลายว่าการจะ action ท่าต่างๆในการจะวางท่าต่างให้กับ King Arthur นะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือมันเป็นไปได้น้อยมากเลยเช่นกันนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายมากครับเพราะว่า คือ King Arthur เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปเนอะในเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องก็เท่ความสามารถก็เก่งพลังก็เยอะ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ก็ถือว่าหล่อเท่มากๆด้วยนะครับผม ต่อมาจริงๆ สติกเกอร์น้อยติดยากนิดนึง แต่ว่านั่นอาจจะไม่ใช่ปัญหามากก็ได้ถ้าเกิดไม่มีการขยับยากขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีการแยกสีค่อนข้างด้วยทั้งในส่วนของตัวที่เป็นส่วนเอวตรงนี้หรือส่วนหัวตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ปัญหาเลยคือกลายเป็นตัวละครที่หุ่นไม่สามารถขยับได้นะครับผม คือผมไม่ติดอะไรมากหรอกถ้าบอกว่าหุ่นเอาไว้เน้นตั้งโชว์ไม่ได้เน้นการขยับเล่นนะเพราะปกติผมก็ตั้งโชว์เหมือนกัน แต่ก็เป็นว่าอันนี้ครับการที่เราจะ ขยับท่าตั้งโชว์ครั้งหนึ่งอะครับ มันยังยากแบบยากมากๆเลยแบบแขนก็ขยับไม่ได้ ขาตรงนี้ขยับไม่ดีก็ล้ม หัวก็ไม่สามารถบิดได้อะไรมากใช่ไหมล่ะครับ หรือผ้าคลุมตรงนี้อาจจะดึงขึ้นได้แต่พอดึงขึ้นปุ๊บหุ่นก็ล้มอีก นั่นแปลว่าตัวนี้เป็นตัวที่จุดขยับมีปัญหาค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับ ก็คือภายนอกเนี่ยหล่อมาก แต่ว่าต่อจริงๆแล้วก็คือไม่ค่อยโอเคมากๆเลยนะครับในรูปแบบนี้นั่นเองครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนะครับเพราะว่าแกหล่อเท่จริงๆครับในเรื่องนะครับแล้วก็ดีไซน์ของโมเดลก็ออกมาค่อนข้างดีด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็ ใช้คำว่าอะไรดีครับ เป็นอะไรที่ผมอาจจะคาดหวังสูงไปหน่อยก็ได้นะครับผม คือผมคาดหวัง King Arthur Gundam Mark ทรี เนี่ยว่ามันต้องแบบโอ้โห จุดขยับค่อนข้างโอเค สติกเกอร์ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ เพราะเป็นตัวปิดลายด้วยเนอะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วก็คือค่อนข้างผิดหวังระดับหนึงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะชอบตัวละครตัวนี้ขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโมเดลออกแบบนี้ผมก็ ก็ก็ใช้คำว่าก็ไม่ไหวเหมือนกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับกับ King Arthur Gundam Mark ทรี นะครับโอเคมันสวยแหละครับ มันตั้งโชว์ได้แหละครับ แต่ถ้าเกิดจะเอามาเล่นจริงก็คือค่อนข้างเจ็บปวดหัวใจระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคเพราะฉะนั้นวิดีโอประจำนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่หรอกเนอะเราไปพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย